ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวดีๆนะครับวันนี้พี่ก็มีตั้งค่าดึงหัวมาให้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะวันนี้มีตั้งค่าเด็ดๆมาให้แน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพี่ก็ทำการทดลองนะครับเนาะประมาณ 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากว่าจะได้มานะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าลำบากแสนเข็ญมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ทั้งไปทดลองคนที่ดึงหัวไม่เป็นและคนที่ดึงหัวเป็นนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่มานี้นะครับเนาะก็คือตั้งค่ายากมากๆเลยนะครับเพราะว่าตั้งค่าระดับไหนนะครับก็เข้าหัวยากมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นกับ GM ปรับด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มีวิธีแก้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่า งบ 1 บาทสุ่มรหัส Free Fire จะได้ไหมมาสุ่มครั้งแรกได้เกลือทุกคนรอบนี้ขอ 5 ครั้งละกันได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะรอบนี้นะครับขอ 10 ครั้งละกันนะครับเนาะเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนทีละ 3 ครั้งพอเดียวหมดนะครับได้แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วไปรีวิวกันมีหัวค้างคาวกางเกงนอนอย่างตึงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยสุ่มไม่มีเกลือก็มีนะครับทุกคนเป็นทางด้านของ DPI นะครับเนาะหรือว่า iPhone iOS นะครับเนาะตั้งได้หมดนะครับพี่จะบอกทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ตั้งค่าจนถึง DPI เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์มีลุ้นเพชรด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็คือ1ไลค์1แชร์นะครับเท่ากับว่าจะได้ลุ้นเพชรนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้เพชรนะครับก็คือเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าถ้าครบ 5,000 คนดูจะมีการแจกเพชรแบบฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกิจกรรมหรือว่าเรามาเริ่มตั้งค่าการดึงหัวกันดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะโคตรดีนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับพี่จะใส่อยู่ที่ประมาณ 100นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับถ้าไม่ใส่100นะครับเนาะก็คือเล่นไม่ได้เลยนะครับทั้งใน iOS Android แล้วก็ในคอมนะครับเนาะต้องได้ใส่100ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต้องได้ใส่100ทั้งหมดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ใส่100ดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าดึงหัวไม่ขึ้นทุกคนเลยนะครับเนาะไม่เชื่อลองไปตั้งดูได้นะครับแล้วก็อันต่อมาก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot หรือว่ากล้องที่ติดมากับปืนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับกล้องที่ติดมากับปืนนะครับหรือว่ากล้อง red dot นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะตั้งอยู่ที่ประมาณ 45 เท่านั้นนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามได้เลยนะครับก็อยู่ที่ 45 เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าระดับนี้นะครับเนาะเมื่อก่อนพี่เคยบอกว่าน้อยไปนะครับแต่ปัจจุบันนะครับถ้าไม่ตั้งระดับนี้นะครับเรียกได้ว่าดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับถ้าคนไหนใช้กล้อง red dot ดึงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าส่วนมากก็จะเป็นกล้อง red dot ทั้งหมดนะครับที่ใช้ไว้ดึงหัวนะครับก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็อยู่ที่59นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะตั้งประมาณ59พอนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ตั้งนะครับก็คือใน patch ปัจจุบันนะครับก็ต้องได้ตั้งประมาณนี้นะครับถึงจะสามารถดึงหัวได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่ตั้งประมาณนี้นะครับดึงหัวไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า patch ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะต้องได้ตั้งประมาณนี้จริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ59นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับ scope คูณ4นะครับตั้งอยู่ที่59ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ59สำหรับ scope คูณ4เท่านั้นนะครับใครที่แบบว่าไม่ตั้งตามนะครับเนาะถ้าไม่ขึ้นหัวอย่ามาว่ากันแล้วก็พอนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่ขึ้นหัวนะครับเนาะก็คือแสดงว่าไม่ตั้งตามพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ85ลำกล้อง sniper นะครับเมื่อก่อนนะครับพี่เคยบอกนะครับว่าตั้งประมาณนี้จะสูงเกินไปนะครับพี่แนะนำให้เป็น50นะครับแต่ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ50นะครับน้องๆก็คือต้องได้ตั้งอยู่ที่ประมาณ85เท่านั้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสาย sniper หรือว่าคนที่เก็บ sniper ลงไปแล้วได้ sniper เลยนะครับเนาะก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าไม่ตั้งนะครับเนาะก็คือจะไม่มีผลนะครับเนาะแต่ถ้าตั้งนะครับจะมีผลแน่นอนนะครับทำไม GM ถึงเอาตั้งค่ามาให้ตั้งนะครับก็ต้องมีผลในการดึงหัวแน่นอนนะครับเนาะพี่จึงเลยมาแบบว่าแนะนำให้นะครับเนาะก็คือการตั้งค่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอาจจะไม่ช่วยทั้งหมดนะครับเนาะแต่ก็ช่วยแน่นอนนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันสุดท้ายถ้าคนไหนเปิดนะครับก็อยู่ที่70นะครับถ้าคนไหนปิดนะครับก็ปิดไปได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของ scope นะครับเนาะไม่ใช่ scope นะครับก็คือการควบคุมนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับพี่จะตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับส่วนอันที่2พี่จะตั้งเป็นเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็อันที่3พี่จะเปิดนะครับแล้วก็อันที่4พี่จะเปิดอันที่5พี่จะปิดนะครับอันที่6พี่จะเปิดนะครับอันที่7พี่จะเปิดนะครับอันที่8แล้วก็พี่จะเปิดนะครับส่วนอันที่9พี่จะปิดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการควบคุมนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะในส่วนของการควบคุมตรงนี้นะครับเนาะถ้าอยากตั้งตามก็สามารถตั้งได้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งได้แน่นอน 100% นะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็แนะนำละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนก็คือให้ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็เป็นขนาดที่พี่แนะนำดีกว่านะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่สนใจตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเราตั้งขนาดปุ่มยิงไม่ดีนะครับก็คือเราจะดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณ48 58แล้วก็68นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีมือถือขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 48 นะครับเนาะส่วนคนไหนที่มีมือถือนะครับกลางๆ หรือว่ารุ่นที่ผลิตออกมาจากปัจจุบันนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 58 นะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่น iPad นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ประมาณ 68 ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นขนาดปุ่มยิงนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ตั้งนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนไม่ตั้งนะครับก็ถือว่าจะพลาดจุดสำคัญไปมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะแนะนำละกันนะครับจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้สำคัญจริงๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้โคตรสำคัญเลยนะครับถ้าคนไหนไม่ตั้งนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับจะพลาดจุดสำคัญไปมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนะครับที่แบบว่าสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่หลายๆคนมองข้ามนะครับสำหรับพี่ก็คือไม่อยากให้มองข้ามจุดนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่พี่แนะนำที่สุดหรือว่าแนะนำมาตลอดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งขนาดปุ่มยิงนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าต่อมาก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกก็สำคัญหรือว่ามีส่วนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งกราฟิกนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับต้องตั้งให้เหมาะสมนะครับถ้าคนไหนตั้งไม่เหมาะสมนะครับก็คือเราจะไม่สามารถนะครับเนาะดึงหัวได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะ lag นะครับเรียกได้ว่า lag มากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนมีมือถือแรงๆนะครับก็ตั้ง max ไปได้นะครับแต่ถ้าคนไหนมีมือถือไม่แรงนะครับพี่แนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานดีกว่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ดีกว่านะครับพี่แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับทุกคนก็คือแบบว่าต้องตั้งให้เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าเรายังเห็นภาพสวยแล้วก็แบบว่าเรายังเห็นภาพดีนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับถ้าไม่เหมาะสมก็คือดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ขนาด DPI นะครับสำหรับ DPI เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ละกันนะครับสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะครับสำหรับ iOS ตั้งอยู่ที่ 120 นะครับส่วน Android ตั้งอยู่ที่ประมาณ 900 นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับโนว่าดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนไหน 900 แล้วมันเร็วเกินไปนะครับแนะนำให้ลดลงมาเหลือประมาณ 700 ก็ได้นะครับ600 ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง DPI นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะในส่วนของ DPI นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะก็คือต้องมีเทคนิคด้วยนะครับการดึงหัวนะครับก็คือเราต้องหมุนรอศัตรูให้ศัตรูเปิดมาก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยดึงหัวนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวได้นะครับก็ต้องดูจังหวะไม่ใช่ว่าโผล่ไปแล้วดึงเลยนะครับเนาะก็ศัตรูเปิดแล้วก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยดึงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการที่ขึ้นหัวดีที่สุดนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคนี้นะครับใช้กันหมดทุกคนนะครับสำหรับคนดึงหัวนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับแล้วก็ พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพียงนี้เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับ บาย